เวลา 17:22 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีโดยมีนายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จแล้วประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเปิดโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชและทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งเป็นพระบรมรูปในพระอิริยาบถทรงยืนฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมพลจอมทัพคลุมด้วยฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีบรมราชวงศ์พระหัตถ์ซ้ายทรงประคองกระบี่หล่อด้วยโลหะผสมรมผิวสีดำมันปูขนาด4 เมตร 25 เซนติเมตรพร้อมทั้งเชิญอักษรพระปรมาภิไธยภปรประดิษฐานที่แท่นฐานด้านหน้าอาคารกองบัญชาการโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชเพื่อความเป็นสิริมงคลตลอดจนเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของนักเรียนนายเรืออากาศโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชเมื่อวันที่ 28 มกราคม 2556 มีความหมายว่าโรงเรียนนายเรืออากาศแห่งใหม่ที่สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงเป็นกษัตริยาธิราชที่ยิ่งใหญ่รัชกาลที่ 9 ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปยังอาคารกองบังคับการโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชทรงวางพุ่มดอกไม้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระรูปจอมพลสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถพระบิดาแห่งกองทัพอากาศไทยโอกาสนี้ทอดพระเนตรแบบจำลองอาคารและสถานที่ภายในโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชซึ่งเดิมคือโรงเรียนนายเรืออากาศได้รับอนุมัติให้ก่อตั้งและสถาปนาเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2496 สำหรับเป็นสถาบันการศึกษาผลิตนายทหารสัญญาบัตรของกองทัพอากาศ ต่อมาปี 2566 ได้ย้ายมาณที่ตั้งแห่งนี้ โดยจัดการศึกษาด้วยปรัชญาผลิตนายทหารสัญญาบัตรของกองทัพอากาศ ผู้เพียบพร้อมด้วยความรู้ความสามารถด้านวิชาการวิชาทหาร คุณลักษณะผู้นำทหาร และคุณธรรมจริยธรรม พร้อมทั้งสามารถพัฒนาตนเองให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงได้ จัดการศึกษาในสาขาต่างๆประกอบด้วย สาขาวิศวกรรมอากาศยาน สาขาวิศวกรรมเครื่องกล สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า สาขาวิศวกรรมโยธา สาขาวิศวกรรมอุตสาหการ สาขาคอมพิวเตอร์ และสาขาวัสดุศาสตร์ทางการทหารและอากาศยาน ซึ่งนักเรียนนายเรืออากาศที่สำเร็จการศึกษา จะได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรเป็นประจำทุกปี ยังความปลาบปลื้มและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แก่นักเรียนนายเรืออากาศเป็นล้นพ้น จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว โรงเรียนนายเรืออากาศ นวมินทกษัตริยาธิราช เพื่อประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร